สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องแตงโมนะคะ ได้ กลับบ้านนะคะ ขยับขยายนะคะ เนื่องจากพิษโควิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้ก็ได้ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สงสัยอยากจะกลับบ้านนะคะ สงสัยอยากจะกลับบ้านนะคะ นี่นะคะ สงสัยอยากจะกลับบ้านนะคะ น้องแตงโมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางแล้วนะคะ
นะคะขึ้นรถง่ายมากๆเลยนะคะแม่กวาด
อยากกลับบ้าน
ก็ได้อยู่บ้านโดนแล้วไปแล้วนะคะวันนี้น้องแตงโมนะคะก็กลับบ้านแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ โอ้ยโชคดีนะน้องแตงโม
คะแนนนะคะ
นี่นะคะ เราก็ได้ส่ง
เติมคะแนนนะคะเป็นค่ารถให้น้องแตงโมนะคะ
อูจีแล้วตู ตอนนี้นะคะ ส่งน้องแตงโมเสร็จแล้วนะคะ แม่ควานก็ต้องมาส่งนะคะ คุณยายทองคำนะคะ ที่เลี้ยงมานะคะ ก็ได้ขยับขยายเหมือนกันนะคะ ไปตั้งหลักปักฐานนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ บ้านเกิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สวนไทยของเราก็เบาบางลงเลยนะคะ เพราะพิษโควิดนะคะเพราะพิษโควิด นี่นะคะ ของคุณยายทองคำก็จะมีน้องม้านะคะ มีน้องม้านะคะ
แล้วก็น้องม้าน้องหมา
น้องม้าน้องหมานะคะ สมาชิกของคุณยายทองคำนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็สัมภาระเยอะแยะเลยนะคะ เราก็ได้ มาส่งนะคะ นี่นะคะ น้องหมาเราก็เอาไปด้วยนะคะ สมาชิกนะคะ นี่ก็น้องม้านะคะ ของคุณยายทองคำนะคะ คุณยายทองคำที่เลี้ยงม้านะคะ เราก็ได้มา ร่วมนะคะ ส่งนะคะ ส่วนน้องแตงโมก็ได้เดินทางแล้วนะคะ แม่ควานมาเกือบไม่ทันนะคะ ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสัมภาระนะคะ ของคุณยายทองคำนี่นะคะ คือคุณยายทองคำสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ ค่ะนี่นะคะ คุณยายทองคำของเรานะคะ คุณยายนอนไม่หลับนะคะร้องไห้ทั้งคืนนะคะ คุณยายทองคำของเรานะคะ นี่นะคะ รองเท้าก็หายด้วยนะคะ คุณยายของเรานะคะ ก็ไม่มีรองเท้านะคะ คุณยายทองคำนี่นะคะ นี่ก็สมาชิกของคุณยายนะคะ นี่ก็เสบียงของน้องม้านะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เอาน้อง ม้าขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ก็เอารถม้านะคะ ได้ขึ้นรถแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สมาชิกสวนไทยของเราก็ค่อยล่อยโหลนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เราก็ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ร่วมนะคะ เติมคะแนนนะคะ ค่าเดินทางนะคะ ให้กับคุณยายทองคำของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็ หดหูใจมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มาส่งคุณยายนะคะ คุณยายทองคำของเรานะคะ คุณยาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะขอขอบคุณนะคะ คุณยายไม่คิดถึงหนูเหรอ
คิดถึงค่ะ ยายคิดถึงลูกหลานทุกคนนะคะ
ไปเจอกันอยู่นู่นนะยายไปเจอกันบ้านเรานะคะตอนนี้ก็จะเอาน้องม้าขึ้นรถแล้วนะคะน้องม้าของเรานะคะ เนี่ยนะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ได้ ยื่นมือนะคะร่วมส่งคะแนนส่งค่ารถนะคะให้คุณยายได้กลับบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้องม้านะคะขึ้นรถนะคะในวันนี้นะคะ น้องม้ามองจุมือมอเยอะ
น้องเชิมน้อง
น้องเฉิมนะคะน้องเฉิมนะคะน้องม้าของเราก็ชื่อน้องเฉิมนะคะ นี่นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบไลฟ์นะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะจบคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ